あ、主殿、お待ちしておりました。今日もよろしくお願いいたします。ニンニン。イズナ流忍法。
สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Blue Archive นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า นี้มีกิจกรรมแรกของเกม Blue Archive มานะฮะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมใหญ่พอสมควรนะครับ เพราะว่ามีทั้ง raid boss ใหม่ มีทั้งตัวละครใหม่ มีทั้งกิจกรรมที่แบบเป็นทางการกิจกรรมแรกนะครับ และตอนนี้เราน่าจะได้เห็นแนวทางของค่าย Nexon แล้วนะครับ ว่าก็ไม่ได้ตามญี่ปุ่นทั้งหมด ก็จะมีอะไรที่ลัดคิวมาบ้าง อย่างเช่น raid boss เนี่ยก็คุโระกับชิโร่มาก่อนนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องวันนี้นะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์ก่อนนะครับ PowerPay บริการรับเติมเงินนะครับสำหรับเกม Blue Archive น้องสามารถใช้บริการได้นะครับ ถ้าใครต้องการจะเปิดกาชานี้ โดยที่ตอนนี้ขาดเพชรกันอยู่นะครับ เพราะว่ากิจกรรมมันค่อนข้างเร่ง ก็ใช้บริการกันได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสปอนเซอร์นะครับ LDplayer สำหรับคนที่ต้องการเล่นเกมมือถือบน พี ซี นะครับ เจ้านี้โดยปกติแนะนำมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเล่นได้หลายเกมค่อนข้างเสถียรนะฮะ กินทรัพยากรไม่สูง แล้วก็เปิดได้หลากหลายหน้าจอนะครับ แต่ตอนนี้สำหรับเกม Blue Archive ยังมีปัญหาอยู่เขากำลังแก้อยู่นะครับ ถ้าดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่แจ้งให้นะครับ วันนี้โดยหลักๆนะครับ เราจะพูดถึง patch ใหม่ แล้วก็พูดถึงตัวละครใหม่สองตัวนะครับ ก็คือ Izuna นะครับ ตัวนี้เป็นตัวละครสามดาว แล้วก็อีกคนหนึ่งชื่อว่าชิซุโกะนะครับ ก็จะเพิ่ม rate อยู่ในตู้กาชานี้ และที่ตู้ข้างๆก็จะมีตู้ของฮารุนะด้วย และทั้งสองตู้เนี่ยคือถ้าเปิดตู้ไหนมันจะมีแต้มเกลือนะครับ ก็คือถ้าเราไม่ได้ก็สะสมแต้มนี่สองร้อยแต้มเอาไปซื้อตัวละครได้ หรือจะใช้โอกาสเนี่ยหาตัวละครซ้ำๆเพื่อหาเศษมาอัพดาวให้สูงๆก็ได้นะครับ เมื่อจะต้องพูดถึง Izuna นะครับ มันจะเป็นการโจมตีแบบฟ้าที่เราขาดแคลนกันใช่ไหม ก็ต้องพูดให้ครบนะครับ ก็พี่จะพาไปดูตัวละครสีฟ้าตัวอื่นด้วย รวมถึงพูดถึงบอสที่ชื่อว่าคุโรชิโร่นะครับ ซึ่งมันเป็นบอสเกาะฟ้า ก็จะวิเคราะห์ช่วยให้น้องๆตัดสินใจนะครับ ว่าตู้นี้จะเปิดดีหรือเปล่า แล้วก็จะพูดถึงอนาคตด้วยนะครับ เพราะว่าหลังจาก Izuna ไปอีกไม่นานอลิสก็จะมาก็จะเป็นการโจมตีแบบฟ้าเหมือนกันนะครับ มาเรื่องแรกนะครับ กิจกรรมใหม่เนี่ยก็จะมีด่านพิเศษนะครับ ซึ่งด่านพิเศษสามารถสะสมแต้มได้ คือถ้ามีตัวละครที่เป็นโบนัสด้วยแล้วเนี่ยก็จะได้แต้มเพิ่มขึ้นนะครับ น้องก็จะประหยัดรอบฟาร์ม คือถ้าอิงตามญี่ปุ่นแล้วเนี่ยระยะเวลาก็สองสัปดาห์นะครับ แล้วของรางวัลที่เอาแต้มไปแลกได้เนี่ยก็จะมี A B C สามหน้านะครับ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นแบบใบ อี เอ็กซ์ พี กับของอัพเกียร์นะครับ หน้า B ก็จะเป็นพวกหนังสืออัพ skill นะครับ และหน้า C เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะหายากก็คือวัตถุหลงยุค ก็เอาไว้อัพ skill นะครับ แล้วก็มีชิ้นส่วนของน้องซึบากิด้วย รวมถึงฟีน่านะครับ ก็ที่นี่มันเป็นโรงเรียนขบวนร้อยพูดนะครับ อะไรนะเฮียวคิโยโกะ เรียกค่อนข้างยากนะครับ เออ แล้วก็มีรางวัลสะสมแต้มด้วย ก็สามารถรับชิ้นส่วนของน้องจีเซได้นะครับ ตรงนู้นมีของรางวัลอีกเยอะแยะเหมือนกันนะ มีเพชรด้วยนะครับ แล้วก็จะมี challenge ด้วยอีกเจ็ดด่านนะ ก็ที่ด่านเจ็ดจะมีบอสด้วย เป็นบอสสีแดงนะฮะ ดูจะค่อนข้างเหนื่อยนะ เพราะว่าเราก็ต้องอัพตัวไปตี raid boss สีฟ้า แถมอีกกิจกรรมนี้บอสตัวสุดท้ายเสือกเป็นบอสแดงอีกต่างหาก อึดด้วยนะ ก็ลองไปสู้กันดูแล้วกันนะฮะ
あ、主殿、お待ちしておりました。今日もよろしくお願いいたします。ニンニン。イズナ流忍法。
เรื่องแรกจบไปนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวละคร Izuna กันนะครับ ในรูปพี่อาจจะเขียนว่า Izuna นะฮะ ก็หยวนๆแล้วกันนะครับ Izuna มีความชื่นชอบเรื่องของนินจานะครับ แล้วก็น้องอยู่ในสมาชิกชมรมวิจัยนินจุสึนะครับ หรือก็ชมรมนินจานั่นแหละ และน้องใฝ่ฝันว่าจะเป็นนินจาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในคิโวทอสนะครับ น้องเป็นการโจมตีแบบสีฟ้านะครับ เป็นการโจมตีพิเศษนะครับ พวกวิญญาณพวกอะไรอย่างนี้ แต่เกราะเป็นสีแดงนะครับค่อนข้างแปลกนิดนึง แล้วก็ถ้าน้องดูระยะการโจมตีของน้องเนี่ย ระยะโจมตีถือว่าเป็นแนวหน้านะครับ ระยะ สี่ร้อยห้าสิบ ใกล้นะครับ ค่อนข้างเสี่ยง แต่ด้วยเลือดที่เยอะนะครับ แล้วก็ค่าหลบหลีกที่สูงเนี่ย อืม ก็ถือว่ายืนแนวหน้าได้ดีเหมือนกันนะครับ โดยรวมจัดว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งนะครับ ใน พี วี พี เนี่ยสมัยแรกๆก็เห็นอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอการเวลาผ่านไปแล้วไม่เห็นแล้วนะฮะก็ถ้าพูดถึงน้อง Izuna เนี่ยก็จะพูดถึงบอสคุโรชิโร่เลยนะครับ เพราะว่าน้องเก่งทางนี้เลยนะฮะ เก่งสำหรับบอสตัวนี้โดยเฉพาะเลย โดยเฉพาะภูมิประเทศเนี่ยน้องเก่งในเมืองนะครับ แล้วก็ไอ้บอสคุโรชิโร่เนี่ยมันอยู่ในเมืองนะฮะ เป็นสวนสนุก แล้วถ้าน้องไปดูที่ skill นะหืมเข้าทางกันสุดๆเลยนะครับ อ่ะ skill แรกนะครับ เป็น skill แบบกดใช้นะครับ ใช้ cost สามจะเคลื่อนย้ายตัวเองไปในจุดที่กำหนดอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ระยะก็ไม่ได้ไกลอะไรมากแล้วเมื่อย้ายไปเนี่ยจะเพิ่มความเร็วโจมตีนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเลเวลห้าเนี่ยจะ ห้าสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ buff นี้อยู่นาน สามสิบ วินาที skill นี้คุ้นๆไหมครับ เดี๋ยวจะชี้ให้เห็นนะว่าเหมือนของใครนะครับ แล้วก็ที่ normal skill เนี่ยถือว่าเป็น skill ที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าทุกๆการโจมตีธรรมดา หก ครั้งเนี่ย แล้วน้องใช้ submachine gun ด้วย ถือว่ายิงเร็วนะครับ ดังนั้น หก ครั้งนี่ไม่ใช่เรื่องยากเลย จะโยนระเบิดเพลิงนะครับ ความแรง สี่ร้อยสี่สิบสี่ ที่เลเวลหนึ่งนะครับ แล้วก็ แปดร้อยสี่สิบห้า ที่เลเวลสิบ นะครับ ก็จะเป็นระเบิดรัศมีวงกลม แต่ด้วยที่มันเป็น normal skill เนี่ย ดังนั้นเรากำหนดไม่ได้นะครับ มันก็จะโยนไปที่ศัตรูนั่นแหละ Izuna ดูจะแบบ auto auto หน่อยนะฮะ แล้วที่ enhance skill นะครับ จะเพิ่มความแรง critical นะครับ สิบสี่ ถึง ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีนะครับ แล้วก็ที่ sub skill เนี่ยเมื่อใช้งาน อี เอ็กซ์ skill นะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีตนเองด้วยนะครับ ยี่สิบจุดหนึ่ง ถึง สามสิบแปดจุดสาม นะครับ นาน สามสิบ วินาที เอาเป็นว่าไอ้ท่า warp เนี่ย เวลากดใช้หนึ่งทีนะครับ ก็จะได้ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ถือว่าโจมตีแรงขึ้นด้วยด้วย sub skill นะครับ ทุก skill ดูเป็น combo กันหมดเลยนะครับ ถ้าน้องกด อี เอ็กซ์ skill เนี่ยก็ความเร็วโจมตีจะเพิ่มขึ้น เมื่อโจมตีได้เร็วขึ้นเนี่ยท่าที่สองอ่ะ normal skill เนี่ยก็จะติดได้ถี่ขึ้นนะครับ คือถ้าใครจะใช้น้องอิซุนะเป็นหลักนะครับ ก็ให้อัพ skill สองนำนะครับ อัพ skill สองให้เต็มไปเลย เพราะว่าไอ้ระเบิดนั่นถือว่าดีมากนะครับ สำหรับกับบอสคุโรชิโร่แล้วเนี่ยคือน้องก็ยิงรัวๆเลยครับ แล้วก็ขว้างระเบิดแล้วถ้าการโจมตีของบอสจะมาปุ๊บเนี่ยอาจจะใช้จังหวะนั้นนะกด warp ไปอีกที่หนึ่งก็ได้นะครับแบบเข้าทางกับบอสคุโรชิโร่สุดๆเลยนะฮะ เอาละเรามาดูความคล้ายกันบ้างนะครับ นี่คือตัวละครหนึ่งดาวที่มีมานานแล้วนะครับ น้องอาสึนะ <laughs> สุดท้ายแล้วอิซุนะ ก็คืออาสึนะอัปเกรดนะครับ <laughs> น้องดูที่ อี เอ็กซ์ skill ของอาสึนะมันไม่ได้ warp แต่ว่ามันเป็นแบบสไลด์ไปใช่ไหมครับ แล้วจะเพิ่มความเร็วโจมตีนะครับ แล้วที่ sub skill เนี่ยก็เน้นที่เพิ่มความเร็วโจมตีไม่ได้ตีแรงขึ้น แต่ตัวของอิซุนะเนี่ยคือเพิ่มทั้งความเร็วโจมตี แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี แต่อิซุนะเนี่ยพลังโจมตีมันถือว่าเยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าด้วยอาวุธปืนของมันก็คือมันใช้ Assault Rifle แต่ว่าเกม Blue Archive นี่จะแปลกหน่อยนะครับ ถึงตัวละครหนึ่งดาวมันจะหาง่ายก็จริงนะครับ แต่การได้ชิ้นส่วนมาเพื่ออัพดาวเนี่ยก็หายากกว่า สาม ดาวด้วยซ้ำนะครับ เอาเป็นว่าใครไม่มีอิซุนะนะหรือใครไม่เปิดตู้นั้นนะครับ ก็หวังในอนาคตว่าจะหลุด rate มาแล้วกัน แล้วก็ถ้าไม่มีในช่วงต้นก็ใช้อาซุนะไปก่อนนะครับ พอถึงตรงนี้นะฮะตัดสินใจกันได้หรือยังนะครับ ว่าน้องต้องการอิซุนะหรือเปล่านะครับ คิดเอาเองนะ พี่ชี้จุดเด่นจุดด้อยของมันแล้วนะครับ แต่คนที่ไม่มีการโจมตีฟ้าเลยน่าจะตัดสินใจได้ง่ายนะครับ แล้วก็ตัวข้างๆก็มีฮารุนะด้วย ฮารุนะพี่เคยรีวิวแยกไว้แล้วนะครับ ที่คลิป เก้า ตัวละครแนะนำในช่วงเริ่มต้นนะครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวขอพูดอีกนิดนึงแล้วกันนะ น้องสังเกตนะครับว่าฮารุนะเนี่ยการโจมตีมันเป็นแบบฟ้าใช่ไหม แล้วตัวเกราะของมันนะครับ มันเป็นเกราะเหลือง มันค่อนข้างได้เปรียบกับพวกศัตรูที่การโจมตีฟ้าและเกราะฟ้านะครับ คือเกราะเหลืองเนี่ยจะโดนสีฟ้าเบานะครับ ฮารุนะนี่คือของตายนะครับ เกิดมาเพื่อต่อต้านไอ้พวก ผีวิญญาณหลอนนะพวกนี้นะฮะ ซึ่งสำหรับเกม Blue Archive แล้วอ่ะ มันจะเป็นคอนเทนต์ที่ยากๆนะครับ อย่างเช่นที่ chapter สิบเอ็ด chapter สิบสอง นะครับ บอสมันจะเป็นบอสเกราะฟ้า จริงๆแล้วมันไม่ได้เลือดเยอะอะไรนะครับ แต่ว่าการโจมตีฟ้าของเกมนี้มันค่อนข้างจะขาดนะครับ ก็คือถ้าใครมีสักตัวเนี่ยก็พอจะผ่านได้แล้วนะครับ อย่างพี่มีฮารุนะอยู่นะสามดาว พี่ก็พอผ่าน คือเอาแค่ผ่านนะ ยังทำดาวไม่ได้นะครับ ทำ เอส ไม่ไหวนะครับ พี่ว่าฮารุนะมันดูจะไปได้ทุกที่มากกว่านะครับหนึ่งนะฮารุนะเราจะเห็นใน พี วี พี เต็มไปหมดเลยนะครับ เอาไปฆ่าซึบากิ กับพวกบอสนะครับ ก็ถือว่า skill cost ไม่มากนะครับ แล้วก็ยิงแรงนะครับ แล้วก็สามารถ boost ด้วยเพื่อนๆด้วยได้นะฮะ แต่อาจจะเป็นที่ว่า skill มันค่อนข้างเส้นเล็กนะครับ มันเล็งแล้วมันโดนไม่กี่ตัวมันน่าเสียดายตรงนี้นะฮะ แต่ว่าสำหรับบอสเป้าเดียวแล้วเนี่ยหืมเต็มเต็ม สำหรับบอสเกาะฟ้าเนี่ยอิซุนะกับฮารุนะพี่ว่าให้คะแนนเท่ากันนะครับแต่ว่าอิซุนะดูจะ แพ้เรื่องของ พี วี พี ไปแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ถ้ากิจกรรมนี้จบไปนะครับอีกไม่นานนะครับถ้าตามญี่ปุ่นนะอาริสจะมาครับอาริสก็เป็นกิจกรรมใหญ่เหมือนกันอาริสก็เป็นการโจมตีแบบฟ้าแถมยังเกราะของตัวเองเป็นเกราะฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ยืนค่อนข้างไกลพอสมควรและตัวของอาริสเนี่ยไม่ต้องการบังเกอร์น้องหลบได้นะแต่ว่าน้องมักจะยืนยิงเฉยๆนะครับ ตัวละครนี้สำหรับคนที่เกลียดชุนใน พี วี พี นะครับพี่แนะนำเพราะว่าตัวของอลิสเนี่ยจะถ่วงเวลาชุนได้มากพอสมควรนะครับพอชุนมันกด skill ปุ๊บเนี่ยมันจะเล็งตัวหลังๆก่อนใช่ไหมแล้วอลิสมักจะยืนอยู่หลังนะให้ชุนยิงแล้วเกราะฟ้า มันก็จะโดนสีแดงเบานะครับ ไม่ถึงขนาดต่อต้านได้เด็ดขาดนะครับแต่ถ้าเป็นตัวอื่นโดนชุนหลอยเนี่ยทีเดียวร่วงครับแต่สำหรับอลิสเนี่ยพี่ว่าภายใน สองถึงสาม นัดยังไม่ร่วงนะครับ คือที่ญี่ปุ่นนะพี่เป็นคนใช้ชุนนะครับเวลาพี่เจออลิสพี่รู้สึกว่าตัวของอลิสค่อนข้างอึดพอสมควรและพี่ไม่ค่อยชอบนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับพี่ขอดูที่ skill ก่อนนะครับ skill อี เอ็กซ์ เนี่ยใช้ cost หกนะครับจะยิงเป็นเส้นตรงแรง สามร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เลเวลหนึ่งแล้วก็ที่เลเวลห้าเนี่ย ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันแรงขึ้นกว่านั้นได้อีกนะฮะ จะแรงขึ้น หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เท่านะครับตามพลังที่ชาร์จคือน้องชาร์จได้นะคล้ายๆล็อกแมนนะครับ คือชาร์จแรกเนี่ยจะกลายเป็น หนึ่งจุดห้า เท่า แล้วชาร์จที่สองจะกลายเป็น สอง เท่ามันเก็บได้แค่สองชาร์จนะครับแล้วมันจะชาร์จเมื่อไหร่ทุกๆ ยี่สิบห้า วินาทีเนี่ยจะชาร์จพลัง หนึ่ง ขั้นนะครับแล้วก็จะเพิ่มโอกาส critical ของตัวเองเนี่ย สิบเจ็ด ถึง สามสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวของ critical นี้อยู่นาน ยี่สิบ วินาทีก็คือภายใน ยี่สิบ วินาทีหลังจากชาร์จเนี่ยก็ควรจะยิงแล้วนะครับจะได้ติด critical ได้ดีขึ้น แล้วที่ Enhance Skill จะบอกว่าเพิ่มพลังโจมตีตรงๆนะครับ สิบสี่ ถึง ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกัน แล้วที่ Sub Skill นะครับยังไม่พอนะเมื่อใช้ อี เอ็กซ์ Skill เนี่ยมีโอกาส Critical สิบสองจุดหนึ่ง ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า นะครับนาน ยี่สิบ วินาทีเอาเป็นว่า อี เอ็กซ์ Skill มันมีโอกาสติด Critical ด้วยด้วย Sub Skill นะครับ แล้วโอกาส Critical เนี่ยก็สามารถ buff ได้จากชาร์จด้วยนะครับก็คือมีโอกาสติดได้ หนึ่งจุดห้า เท่าจากปกติเนี่ยที่หนึ่งชาร์จแล้วก็กลายเป็นสองเท่าที่สองชาร์จนะครับเอาเป็นว่าใช้เวลา ห้าสิบ วินาทีในการเก็บสองชาร์จนะครับแล้วตอนที่ยิงแบบสองชาร์จเนี่ยความแรงก็จะเพิ่มกลายเป็นสองเท่านะครับแล้วก็โอกาสติด Critical จาก buff Sub Skill เนี่ยก็จะเป็นสองเท่าด้วยเช่นกันนะครับ คือใน พี วี พี เนี่ยถ้าปล่อยโอกาสน้องห้าสิบวินาทีนะ <laughs> แล้วก็ยิงไปที่ซึบากินะครับพี่ว่า ถ้าไม่พลาดเลยนะสลายร่างแน่นอนนะโป้งเดียว <laughs> แล้วลูกพลังมันเส้นใหญ่ด้วยนะระหว่างทางที่ลูกพลังมันผ่านไปเนี่ยตายละนาว <laughs> แต่จะมีโอกาสได้ยิงไหมไม่มั่นใจนะครับ มันค่อนข้างนาน ตัวนี้กับพวก raid boss ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตีค่อนข้างช้าแล้วก็ต้องรอชาร์จ skill ค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็ skill cost ใช้เยอะด้วย แต่ว่าจะเป็นแบบตัวสำรองก็ได้ ระหว่างนั้นเราก็วน skill ของคนอื่นไปก่อนนะครับ แล้วก็พอชาร์จเต็มแล้วแล้วก็ใช้ skill สักทีหนึ่งอะไรเงี้ย ในเกมก็จะได้ใช้สักทีสองสองทีนะฮะ ถ้าเก็บชาร์จนะครับ พอถึงตรงนี้นะครับ น้องก็จะเห็นว่าในช่วงเวลาใกล้ๆเนี่ย มันจะมีตัวละครฟ้าในตู้กาชามาถึงสามตัวเลย Izuna Haruna แล้วก็ตัวของน้องอลิสในอนาคตอันไม่ไกล ลองวางแผนดีๆนะครับ ถ้าน้องต้องการตัวละครสีฟ้าสักตัวหนึ่งนะครับ เลือกตามที่น้องต้องการเลยนะครับ ว่าจะเอาไปใช้งานอะไรนะฮะ หรือถ้ามองไกลไปกว่านั้นเลยนะครับ คิดว่าตู้อะไรจะมาอย่างเงี้ย อนาคตจะมีตู้ของน้องแฝดมิโดรินะครับ แล้วก็ถัดจากนั้นไปจะมีน้องเชลีนะครับ ที่ธีมของโซเวียตน้องหนวดนะฮะ น่ารักมาก พี่ก็เล็งตู้นี้อยู่นะครับ ต่อด้วยยูซุ ต่อด้วยอาซุสะ ต่อด้วยน้องโคฮารุ แล้วถัดจากนั้นไปน่ากลัวแล้วครับ เพราะว่าเป็นกิจกรรม summer summer มาเร็วนะครับ แล้ว summer เนี่ยเป็น limited ด้วย คือเราจะรอตู้ summer เลยก็ได้นะ เพราะว่าก่อนหน้า summer ไม่ใช่ limited สักตัวเลยนะครับ ดีไม่ดีไปเปิดตู้ summer เจอตัวละครเก่าๆเพียบเลยนะครับ แล้วพี่อยากให้น้องเล็งมาชิโร่ชุดว่ายน้ำไว้นะครับ เพราะว่าตัวนี้พี่เปิดเซิร์ฟญี่ปุ่นให้ดูนะครับ อันดับ พี วี พี อันดับหนึ่งถึงอันดับร้อยในสายของพี่นะฮะ พี่ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีมาชิโร่ชุดว่ายน้ำนะครับ มันคือ meta ที่น่ากลัวนะฮะ มันเอาไปยิงซึบากินั่นแหละ <laughs> แต่ว่ากระสุนน้ำอ่ะ ยิงตัวอะไรก็ตาย คือถ้าซึบากิยังตายอ่ะ ตัวอื่นก็ตายหมดนะครับ แล้วตัวนี้คือเป็นนักฆ่าใน พี วี พี เลยนะฮะ ห้ามพลาด คือถ้าพลาดไปพี่ว่ายืนใน พี วี พี ยากนะครับ แล้วก็ฮินะกับอาซุสะชุดว่ายน้ำก็ดีทั้งคู่นะครับ ก็วางแผนกันดีๆนะครับ
おかえりなさい先生。にゃんにゃん。おい、今のは完璧。桃代堂出張販売です。わあ。
พอถึงตรงนี้นะครับ มีตัวละครสองดาวที่ยังไม่ได้พูดถึงนะครับ ก็คือน้องชิซุโกะนะครับ เรียกว่าคุณเจ้าของร้านน้ำชาก็ได้นะครับ น้องเอ่อน่าจะเป็น maid ในคาเฟ่นะ แล้วก็มีร้านรถเข็นนะครับ ก็จะไปในสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะ โบราณนิดนึง เอ่อ เรียกคุณเจ้าของร้านน้ำชาแล้วกัน ตัวนี้ก็ไม่ใช่ตัวเก่งอะไรนะครับ แต่ว่าก็มี rate ในตู้ ก็มาดู skill น้องก่อนแล้วกันนะครับ น้องเป็น special นะครับ เป็นพวกสนับสนุนนะครับก็เป็นการโจมตีแบบฟ้า เกาะแบบฟ้านะครับ แล้วก็ ในเมื่อเป็นตัวละครสนับสนุนนะครับ ดู skill เลยกันนะครับ ที่ X skill เนี่ย ใช้ cost สามนะครับ จะสร้างบังเกอร์ บังเกอร์ก็คือลานรถเข็นนั่นเองนะฮะ จะเพิ่มความแม่นยำให้กับเพื่อนๆในรัศมีวงกลมด้วย เป็นรัศมีวงกลมแคบๆนะครับ เพิ่มความแม่นไป สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นาน สามสิบ วินาที ร้านบังเกอร์รถเข็นเนี่ยจะ เอช พี ตามชิซุโกะนะครับ เอช พี ได้สูงสุด ยี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาเป็นว่าสร้างบังเกอร์ แล้วใครที่อยู่ในรัศมีบังเกอร์เนี่ยก็จะแม่นยำขึ้นนะครับ และที่ normal skill เนี่ยทุกๆ ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ น้องจะโจมตี หนึ่ง เป้าหมาย ความแรง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ถึง สามร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็จะช่วยลดพลังโจมตีของเป้าหมายที่โดนยิงด้วย ลด attack ไป สิบเจ็ดจุดสี่ ถึง สิบแปดจุดสาม นะครับ นาน ยี่สิบเอ็ด วินาที ที่ enhance skill นะครับ จะเพิ่มความแม่นยำให้ตัวเองนะครับ สิบสี่ ถึง ยี่สิบหกจุดหก นะครับ อ่าฮะ แล้วที่ sub skill นะครับ จะเพิ่มให้กับทั้งทีมนะครับ เพิ่มโอกาส critical นะครับ เก้าจุดหนึ่ง ถึง สิบเจ็ดจุดสาม นะครับ ก็เป็นพวกสนับสนุนนั่นแหละ ประมาณนี้ ก็ไม่ค่อยนิยมนะครับ สายสร้างบังเกอร์ แล้วก็มาเรื่องสุดท้ายนะครับ เรามาคุยถึง raid บอสฟ้านิดหนึ่งนะครับ คุโรชิโร่ เอ่ออาจจะมีบางคนกังวลนะครับ เพราะไม่เคยเจอมันมาก่อน แต่พี่บอกไว้เลยว่าไม่ต้องกังวลนะฮะ ไอตัวนี้ค่อนข้างอ่อน มันไม่อึดนะครับ เห็นว่ามันเป็นเกราะฟ้าใช่ไหมแบบกลัวจะไม่มีตัวอะไรไปยิงนะครับ จริงๆเราเอาตัวละครที่มาจาก raid บอสครั้งที่แล้วก็ได้นะครับ ก็คือเกราะฟ้าเนี่ย เราเอาการโจมตีเหลืองไปยิงมันก็ยังเข้านะครับ แต่ว่าเอาแดงไปไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแดงจะยิงเกราะฟ้าเบา มาดูตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรกชื่อว่าชิโร่นะครับ ตัวนี้จะเป็นหนู แล้วก็ตัวที่สองชื่อว่าคุโระจะเป็นนกนะครับ ซึ่งการโจมตีมันจะแตกต่างกัน ไอตัวหนูจะขี่ลูกบอลนะครับ แล้วก็มันจะยืนเป็นเลนๆ แล้วก็เลนไหนที่ลูกบอลมันอยู่นะครับ มันพร้อมจะกลิ้งลูกบอลมาทับเราได้ คือตัวละครที่ย้ายจุดได้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจในกิจกรรมนี้นะครับ เราจะหาจุดที่ปลอดภัยยืนก็ได้นะครับ ซึ่งที่เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ พี่จะใช้ฟุกะไปด้วย ฟุกะนี่ก็เอาไว้ย้ายกันทั้งตี้เลยนะครับ <laughs> สร้างหม้อแล้วก็ทุกคนจะได้หาจุดที่ปลอดภัยวิ่งไปหาหม้อไง จะได้ตรงนั้นจะปลอดภัยอะไรเงี้ย หรือจะใช้เซรีน่าก็ได้นะครับ ก็ย้ายเป็นคนๆก็ได้ ใครยืนในจุดที่ไม่ปลอดภัยก็ใช้กล่องของเซรีน่าย้ายนะครับ เอาจริงๆนะ ไม่ใช้ฮิวกันด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าบอสมันนิ่มมันตายเร็วนะครับ ยังไม่ทันจะเป็นอะไรเลย บอสตายไปแล้วอะไรเงี้ย เรื่องการโจมตีไม่มีอะไรพิเศษนะครับ น้องไปดูกันเอาเองก็ได้นะ ก็จะมีโยนระเบิดระเบิดก็จะตั้งเวลาระเบิดตู้มอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะกระเด็นมาอันนี้คือของ ชิโร่นะครับส่วนคุโระเนี่ยมันจะเป็นแบบพวกม้าหมุนเพื่อเครื่องเล่นอะไรมันก็จะตั้งเลนแล้วก็เราก็จะเห็นว่าเส้นมันจะพุ่งเข้ามาใส่นะอย่าโดนเบิ้ลแล้วกันนะครับโดนเบิ้ลก็จะถึงขั้นตายได้ เห็นว่าคุโระน่ะถ้าสมมุติว่าม้าหมุนกลับไปกระแทกหน้ามันเองมันล้มด้วยนะครับ และนี่เป็นทีมที่ญี่ปุ่นเขาใช้ตีบอสคุโรชิโร่กันนะฮะเราก็จะเห็นว่าจะมีอิซุนะมีฮารุนะนะครับ การโจมตีฟ้าก็ดีหมดนะฮะแล้วนอกจากสังเกตนะครับว่าจะมี ตัวละครหนึ่งดาวอย่างโคทามะอันนี้คือเอามา buff เลยนะครับในเมื่อการโจมตีฟ้ามันมีน้อยใช่ไหมก็ buff ให้มันแรงๆไปเลยนะครับง่ายๆนะฮะแล้วก็ตัวของฮิบิกิเนี่ยก็ใช้ได้นะครับ ก็โดนหลายลูกเหมือนกันอะบอสอะ ฮิบิกิมันเหนือกฎจริงๆอะระเบิดแต่ละลูกมันแรง บอส สีอะไรก็ไม่สนนะครับถึงจะรู้ว่าสีฟ้ามันโดนแดงเบาก็เหอะนะแต่ฮิบิกินี่เขาก็ใช้กันนะครับเออแล้วก็มันมีตัวละครอีกสองตัวที่พี่ว่าก็ยังแนะนำอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นการโจมตีแบบเหลืองซึ่งเหลืองก็ตีฟ้าได้อยู่นะครับก็ไม่ถือว่าแพ้ คนแรกก็คือน้องมากินะครับก่อนหน้านี้เราเอาไปยิงงูมาเราปั้นมาสูงแล้วเนี่ยเอามายิงตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าใครมีตัวละครฟ้าไม่มากพอนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ น้องเนรุนะครับคงจะรู้นะครับว่าสองตัวละครนี้ใช้ยังไงนะครับก็ดูจังหวะนิดนึงรอให้เขาปากระป๋องสีกับโกรธก่อนนะครับ แล้วก็เตือนนิดนึงนะครับก่อน raid บอสใหม่มาเนี่ยร้านมันจะรีนะครับร้าน raid บอสจะรีใครจะซื้อของอะไรเนี่ยก็รีบๆซื้อนะครับใครยังมีแต้มเหลืออยู่ใครจะซื้อเศษชิ้นส่วนนะครับ ซื้อไว้ก่อนร้านรีก็ดีนะครับหรือจะดองไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าแต้ม พี วี พี ไม่หายไปไหนนะครับแต้ม พี วี พี เก็บได้ตลอดกาลนะครับแต่ว่าร้านจะรีเรื่อยๆของก็จะเติมใหม่เติมใหม่นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเรื่องที่จะคุยครบหมดแล้วนะครับแล้วก็น้องๆใครจะเสริมก็เสนอแนะเข้ามาได้นะครับพี่ก็ไม่ใช่ว่าคนเล่นเกมเก่งอะไรนะฮะก็พยายามจะนำเสนอเท่าที่พี่พอจะมีประสบการณ์นะครับ จะเปิดกาชาไหม เอ่อพี่ยังบอกไม่ได้นะครับเพราะว่าเพชรพี่ก็มีไม่เยอะแล้วก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะตอนนี้นะครับก็ขอดูดูไปก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าดูอนาคตแล้ว ถ้า Nexon เร่งตู้กาชาแบบนี้เนี่ย พี่กลัวว่าเดี๋ยวตู้สำคัญสำคัญมันจะมาไวพอถึงวันนั้นแล้วตังค์จะไม่พอจ่ายนะครับแล้วถามว่ามันสำคัญมากไหม ก็บอกยากนะครับอืมสำหรับพี่บางทีมันอาจจะเกินความจำเป็นก็ได้สำหรับน้องอ่ะน้องก็ดูตัวละครเอาตามความจำเป็นนะครับถ้าเราจะเปิดเอาครบทุกตู้เนี่ยพี่ว่า ถ้า Nexon เร่งตู้กาชาแบบนี้หิวเงินแบบนี้นะครับ เจ๊ง <laughs> ไม่ Nexon ไม่ได้เจ๊งหรอกครับเราอ่ะเจ๊ง บริหารดีๆนะครับอืมแล้วก็เป้าหมายของคลิปนี้จริงๆแล้วต้องการ ให้น้องเนี่ย บริหารความอยากได้นะครับจะไม่ต้องแบบ เออาอะไรเปิดเออาอะไรเปิดเดี๋ยวพอเดี๋ยวตัวละครสำคัญมาจริงๆแล้วถึงวันนั้นเดี๋ยวมันไม่มีขึ้นมามันจะแย่เอานะครับก็หวังว่าน้องๆจะสนุกกับเกม Blue Archive นะครับแล้วเป้าหมายอันนึงนะพี่อยากให้น้องๆจำเอาไว้เลยนะครับเราเล่นเกมเพื่อความสนุกนะครับ แล้วพี่ว่าเป็นการบริหารกิเลสที่ดีพอสมควรนะฮะ อืมก็ลองเอาไปคิดกันแล้วกันนะครับขอให้น้องสนุกกับเกม Blue Archive ไว้เจอคอนเทนต์แบบเกม Blue Archive ของพี่อื่นๆจะตามมาเร็วๆนี้นะครับวันนี้ก็ขอตัวแล้วครับสวัสดีครับ